ครับก็มาแนะนำวิธีการเลือกคิ้วล้อนะครับในการติดตั้งครับคิ้วล้อของเรานะครับจะมีด้วยกันสองขนาดนะครับขนาดแรกนะครับก็จะเป็นขนาดหนึ่งนิ้ว ขนาดที่สองนะครับจะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับโดยการวัดขนาดนะครับก็คือเมื่อเรานำคิ้วล้อเนี่ยทาบไปกับพื้นนะครับทาบไปที่พื้นเนี่ย ความสูงจะขึ้นมานะถึงขอบคิ้วล้อเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ วัดจากพื้นขึ้นมานะจากถึงขอบก็จะอยู่ประมาณ สองจุดห้า นิ้วครับ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งครับ บางท่านนะครับถามว่าเอ๊ะน้องครับเอาคิ้วล้อเนี่ยหนึ่งนิ้วเนี่ยไปใส่รถกระบะได้ไหมครับนะก็จะทำให้พี่ๆดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับวิธีการเอาหนึ่งนิ้วไปใส่สองอ่าไปใส่รถกระบะนะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับขอบข้างหนึ่งนะมันจะถึงส่วนอีกขอบด้านข้างหนึ่งนะมันอาจจะไม่ถึงนะแบบนี้นะลองเข้ามาดูใกล้ๆ นะแบบนี้มันจะไม่ถึงวิธีแก้นะครับถ้าจะเอาหนึ่งนิ้วไปใช้งานนะก็จะต้องติดตั้งสูงขึ้นไปนะมันก็จะมองเห็นตัวถังด้านใน นะครับมันก็จะมองเห็นตัวถังด้านใน มันก็จะไม่สวยนะครับ เรามีวิธีแก้ง่ายๆก็คือนะครับกดชิ้นงานนะกดชิ้นงานนะให้ความ อ่าให้ให้ให้มันต่ำเข้าไปนะครับ นะให้เนี่ยมันต่ำเข้าไป นะครับแล้วก็ เจาะยึดนะวิธีนี้จะแนะนำเป็นการเจาะยึดอย่างเดียวเพราะว่าอะไรไหมครับถ้าติดกาวซิลิโคนเนี่ย มันมีแรงอ้านะมันมีแรงดีดของชิ้นงานนะมันจะทำให้เราติดตั้งได้ยากนะครับสุดท้ายมันก็จะหลุดนะถ้าไม่ใช่เจาะยึดไว้ ส่วนที่ผมจะแนะนำก็คือขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้วก็จะเป็นขนาดนี้ครับซึ่งมันจะพอดีกับตัวถังรถเลยนะมันจะพอดีกับตัวถังรถเลยซึ่งปรับนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะปรับนิดหน่อยก็ได้แล้วนะจะให้มันซุ้มล้อใหญ่นะจะให้มันอ้าถึงก็กดเข้าไปนะครับถ้ามันอ้าจนเกินไปนะครับแบบนี้สังเกตดูนะครับถ้ามันล้นเกินไปนะก็ ดัดงอเข้าหากันนะครับดัดงอเข้าหากันแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับก็จะไปดูคลิปวิธีการติดตั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านหน้าโปรไฟล์นะครับปรับขึ้นปรับลงนะครับปรับขึ้นปรับลงเลือกวิธีติดตั้งได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเจาะยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยหรือกาวซิลิโคนยึดใต้ฐานหรือ วิธีการติดตั้งโดยกาว สาม เอ็ม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับพี่